อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเตรียมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและผลอาสินบนที่ดินที่ตำรวจนายหนึ่งอ้างสิทธิครอบครองในเดือนหน้านะครับหลังมีการต่อสู้พิสูจน์สิทธิ์มานานกว่า 2 ปีครับ นายมาโนช วงศ์สุรีรัตน์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเปิดเผยว่ากรมที่ดินได้จำหน่ายเอกสารครอบครองที่ดิน 3 แปลงของนายตำรวจยศพันตำรวจโทนายหนึ่งออกจากสารบบกรมที่ดิน หลังอ้างสิทธิครอบครองสค1ในพื้นที่หาดฉางหลางหมู่ที่ 5 ตำบลไม้ฝาดอำเภอสีเกาจังหวัดตรังเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเนื้อที่กว่า 121 ไร่มูลค่ากว่า 600 ล้านบาท คณะกรรมการตรวจสอบเอกสารสิทธิการครอบครองที่ดินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมได้ดำเนินการตรวจสอบและให้ผู้อ้างสิทธิครอบครองต่อสู้ตามกระบวนการของกฎหมายจนครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่คณะกรรมการลงความเห็นว่าผู้อ้างสิทธิ์ถือครองไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวต่อเนื่องจึงเห็นสมควรเสนอให้จำหน่ายเอกสารครอบครองที่ดินทั้ง3แปลงออกจากสารบบของกรมที่ดิน โดยเจ้าหน้าที่เตรียมเข้าทำการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างรวมทั้งผลอาสินเพื่อยึดคืนที่ดินภายในเดือนมีนาคมนี้ครับ